สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ข่อยตื่นสายสายค่ะทุกคน ตื่นขึ้นมาแล้วกินแตโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มานอนต่ออีกชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะทุกคนอพอตื่นรอบสองแล้วก็อาบน้ำก็เลยมา ใส่ชุดนะคะ เสื้อตัวนี้นะซื้อแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วนุ่งแค่ครั้งเดียวเองนะคะทุกคน เป็นเสื้อ ลดราคาคือกันล่ะค่ะ สวยบ่คะ ช่วงนี้มาดามบ้านนอกก็จะปวงปวงแน่จักน้อยนะคะ <laughs> สงสัยจะเป็นเพราะว่ากินยา แก้ปวดหัวหลายก็เลยปวง มื้อนี้ตอนแลงข่อยจังค่อยจะกลับบ้านป่าบ้านสวนนะคะทุกคน ข่อยก็จะไปอ่าซื้อของเล็กๆน้อยๆของใช้ ในบ้านนะคะให้พ่อใหญ่ฝรั่ง อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์น่ะข่อยลาหยุดนะคะ อ่าข่อยลาพักร้อนเพื่อที่จะ ดูแลสุขภาพข่อยแล้วก็ดูแลพ่อใหญ่ฝรั่งนำล่ะค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ก่อนน่ะข่อยได้ไปเช็คหมอข่อยปวดหัวนะคะทุกคน แล้วก็ หมอก็บอกว่าไมเกรนของข่อยน่ะกำเริบแล้วก็ข่อยมีความเครียด แล้วก็ร่างกายขาดสารอาหารว่าซั่นค่ะข่อยก็เลยลาหยุดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะกันนะคะ <laughs> เอากล้องมาตั้งไว้หม้องนี้เพราะว่าอยากที่จะโชว์ชุดใหม่ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ เสื้อตัวนี้กับกระโปรงตัวนี้เข้ากันดีปะคะ ช่วงนี้ฤดูร้อนก็จะนุ่งเสื้อผ้าแบบสบายๆนะคะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ มีแสงแดดทุกมื้อเลยนะคะ สังเกตว่าหน้าน่ะจะดำนะคะ มีฝ้าเพราะว่า แดดออกก็จะมาตากแดดนะคะทุกคน ค่ะมื้อนี้เราก็มาคุยกันจิปาถาคือเก่านะคะทุกคน มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะที่มีความปรารถนาดีต่อมาดามบ้านนอกนะคะ อยากที่จะให้มาดามบ้านนอกนะสร้างฝันให้เป็นจริง นั่นก็คือการเฮ็ดร้านค้าที่อยู่ทางเมืองไทยไว้ถ้าให้ลูกหลานได้ทำมาหากินนะคะ แล้ว เอฟ ซี ก็แนะนำให้ มาดามบ้านนอกนะลงคลิปมื้อละ สามสี่ คลิปว่าซั่นค่ะทุกคน อ่าจริงๆแล้วข่อยก็อยากลงอยู่นะคะแต่ว่าก็ย้านนะ เอฟ ซี น่ะเบื่อนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งข่อยก็บ่ค่อยมีเวลาเต็มที่พร้อมนะคะ เพราะว่าการถ่ายทำคลิปน่ะก็ต้องใช้เวลานะคะอ่าเสร็จจากถ่ายทำคลิปแล้วก็ต้องมาตัดต่ออีกนะคะทุกคนก็เลยอ่าแต่ละคลิปนะก็ใช้เวลาพอประมาณนะคะสำหรับคนที่บ่มีงานทำนะคะหรืออ่าคนที่มีเวลาว่างมากๆนะคะก็สามารถเฮ็ดคลิปลงได้หลายๆคลิปต่อวันนะคะทุกคนแต่ว่าสำหรับข่อยนะข่อยเฮ็ดมื้อละคลิปข่อยก็ว่าอ่าหลายแล้วนะคะอ่าบางครั้งนะ สองสามมื้อค่อยลงคลิปนึงนะคะเพราะว่าถ้าทำงานแล้วเลิกงานมาจังซี่ก็เมื่อยนะคะเพราะเมื่อยก็บ่มีกำลังที่จะมาอ่าทำคลิปนะคะทุกคนแต่ข่อยก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ต้องการอ่าอ่าให้ความฝันของข่อยนะประสบความสำเร็จข่อยก็จะค่อยๆก้าวย่างไปนะคะไปทีละขั้นตอนทีละสเต็ปนะคะทุกคนอ่าบ่ฟ้าวบ่ฟังนะคะคอยเฮ็ดไปนะคะถ้าแล้วมื้อใดก็แล้วมื้อนั้นนะคะแต่ก็ขอขอบคุณอ่ามากๆนะคะสำหรับความห่วงใยและก็ความปรารถนาดีจาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ค่ะอ่ามื้อนี้นะเพื่อนสาวข่อยก็โทรมาตามข่อยอีกแล้วค่ะอ่าว่าจะไป อ่าถ่ายคลิปที่โรงงานนะปลูกต้นไม้นะคะ อาจจะไปอ่าอ่าช่วงวันสุดสัปดาห์นะคะไปอ่าอ่าโรงงานนะคะเพราะว่าเพื่อนสาวนะเขาก็จะไปซื้อดอกไม้อยู่หันนะไปขายอยู่ร้านเขาคือกันนะคะ ไปน้ำแกนะก็จะได้ดอกไม้ถูกราคาถูกนะคะเพราะว่าแกเป็นลูกค้าประจำในโรงงานนั่นนะคะแต่ว่ามื้อนี้นะเมื่อยนะคะก็เลยบ่อยากไป ตอนนี้ก็เวลาจะเที่ยงแล้วนะคะข่อยก็จะเสร็จจากการทักทาย เอฟ ซี แล้วก็จะไปซื้อของอ่าพอไปซื้อของแล้วก็จะกลับบ้านสวนนะคะ เพราะว่าจะอ่าฮับพ่อใหญ่นะไปซื้ออ่าอาหารไก่พร้อมนะคะทุกคนอ่าหลังจากที่ออกจากร้านอาหารไก่แล้วก็จะมาแวะเอาอ่าอ่ามันฝรั่งนี่แหละค่ะแล้วก็จะพากันปลูกมันฝรั่งก็สิแม่นข่อยคนเดียวล่ะค่ะเพราะว่าเราก็คงจะอ่าเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะเพราะว่าเราน่ะก็ยังปวดหลังอยู่ เราก็สิได้มานั่งเบิ่งข่อยล่ะค่ะทุกคน <laughs> ค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะที่ให้ความสนใจเรื่องการทำ YouTube นะคะอ่าเพราะว่าคลิปที่แล้วข่อยก็เชิญชวนให้ เอฟ ซี น่ะมาอ่าเริ่มต้นทำ YouTube เพื่อจะได้มีรายได้ในอนาคตนะคะ อ่าเพราะว่าทุกมื้อนี้นะคะอ่าตามที่ทุกคนก็รู้ดีนะคะว่าอ่าคนน่ะชอบที่จะอ่ามาเปิดเบิ่ง YouTube นะคะ อ่าเพราะว่าคนน่ะมีอ่ามือถือแทบทุกคนนะคะเขาก็จะอ่าเข้ามา search นะใน YouTube มาเบิ่งหนังมาเบิ่งอ่าละครหรือมาเบิ่งอ่าชีวิตของอ่าแต่ละคนนะคะว่าเขาน่ะอ่ามีเรื่องราวอิหยังมานำเสนอนะคะ อ่าก็มีอ่าหลายๆท่านนะคะที่อ่าคอมเมนต์แล้วก็อ่าสนใจในการทำนะคะ อ่าข้อยก็อยากที่จะอ่าบอกทุกคนนะคะว่าการเริ่มต้นอ่าทำ YouTube นะครั้งแรกนะอ่ามันก็บ่หมูคือจั่งที่เราคิดนะคะแต่ว่าเราจะต้องค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะคะทุกคนคอยลองผิดลองถูกอ่าเฮ็ดหลายๆอย่างนะคะข้อยหมายความว่าอ่าส่วนเราจะมาอ่าอ่าแบบว่ามี เอฟ ซี หรือว่าดังว่าปังนะมันก็ต้องใช้เวลานะคะทุกคนบ่แม่นว่ามีคลิปเดียวแล้วก็ดังเลยบ่แม่นนะคะทุกคนเราน่าจะต้องลองผิดลองถูกนะคะก็เริ่มต้นจากอ่าสิ่ง ง่ายๆนะคะ สิ่งง่ายๆที่เราน่ะถนัดนะคะอ่าสมมุตินะคะว่าเราเป็นอ่าอ่าเกษตรกรนะคะทุกคนข้อยก็อยากที่จะแนะนำให้การอ่าเล่าเรื่องการทำเกษตรกรนะคะว่าอ่าสมมติว่าการทำนาหรือการปลูกผักหรือการเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวอิหยังไปจั่งซี้นะคะว่าเราน่าจะมีวิธีการแบบใดที่จะอ่าให้ผลเฮ็ดแบบใดเราจึงจะอ่ามีผลผลิตที่ดีคือแนะนำจากเบื้องต้นนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดนะคะถ้าเราเนี่ยมีอาชีพการเกษตรนะคะถ้าเราน่ะมีอาชีพการเกษตรแล้วก็ไปทำเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมันก็บ่ถูกนะคะมันก็บ่แม่นเราก็ต้องเฮ็ดในสิ่งที่เราถนัดนะคะทุกคน อ่าหลายๆท่านนะอาจจะยังบ่ทันได้เข้าใจนะคะว่าเราจะเฮ็ดแนวทางใดอ่าถึงจะอ่าเฮ็ดให้ช่องเราน่ะเป็นที่รู้จักข้อยก็อ่าอันนี้นะข้อยบ่ได้เป็นคนมีความรู้มากมายหรอกค่ะแต่ว่าถ้าเราน่ะสรรหาที่จะเรียนรู้นะคะไป search เบิ่งช่องดังๆนะคะเราก็สิมีความรู้เองนะคะทุกคนอ่าแต่ว่าการเริ่มต้นครั้งแรกนะเราก็อย่าอ่าซีเรียสเจ้าของจนเกินไปคล้ายๆกับว่าอ่าอย่าอ่ากดดันเจ้าของนะคะเฮ็ดแบบสบายๆไปก่อนนะคะแล้วต่อๆไปเราก็รู้แนวทางเองนะคะทุกคน ค่ะข้อยก็มีอ่าเอ่อข้อเสนอแนะให้สำหรับคนที่อ่าคิดจะเริ่มต้นอ่าแบบนี้นะคะคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดอ่าตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะเอาอ่าประสบความสำเร็จแบบอ่าใช้เวลารวดเร็วในเวลา สองสาม เดือนเขาจะต้องทุ่มเทนะคะทุกคนคือต้องขยันต้องลงคลิปอย่างน้อยมื้อละ สองสาม คลิปเลยล่ะค่ะอันนี้นะเห็นผลมาหลายคนแล้วนะคะเพราะว่าอ่าข้อยนี่ล่ะค่ะแนะนำแล้วก็อ่ น้องคนนั้นน่ะก็ผ่านกฎ YouTube แล้วก็สร้างรายได้ได้ในเวลาอันรวดเร็วเลยล่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ข้อยก็แค่มา ทักทายทุกคนนะคะแล้วก็ มา แนะนำให้ เอฟ ซี น่ะทำ YouTube โดยการเริ่มต้นเฮ็ดสิ่งง่ายๆก่อนลองผิดลองถูกไปซะก่อนนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย